รู้ไหมหนึ่งวาเท่ากับสองเมตร เคยสงสัยกันไหมครับ ตารางเมตรกับตารางวา ใช้ตารางไหนกันแน่ในการทำแบบบ้านและการก่อสร้างจำไว้นะครับ ภาษาช่างเขาจะใช้หน่วยวัดตารางเมตร ส่วนที่ดินที่เราใช้กันจะใช้คำว่าตารางวา รู้ไหมหนึ่งวาเท่ากับสองเมตร นั่นหมายความว่าถ้าเป็นตารางก็คือกว้างคูณยาวเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งตารางวาจะเท่ากับสี่ตารางเมตร สูตรนี้ต้องจำไว้เลยนะครับ มีหลายคนถามผมว่าจะสร้างบ้านหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวาต้องใช้งบเท่าไหร่ ผมก็ตกใจตกลงแล้วเนี่ยจะสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวาจริงไหมครับ ได้รับคำตอบกลับมาว่ามีงบอยู่สองล้าน สองล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรทำได้ครับ ผมว่าหน่วยน่าจะผิดพลาดนะครับ คุณอาจจะคิดว่าการบอกหน่วยถูกหน่วยผิดนั้นไม่สำคัญ จริงๆสำคัญมากเลยครับ เพราะส่งผลถึงการหาขนาดที่ดิน และการวัดค่าต่างๆในการประเมินราคาครับ ถ้าคุณวางแผนที่จะสร้างบ้าน สามารถเข้าไปดูบ้านสวยๆตัวอย่างได้ที่เว็บไซต์ของโกดังแบบบ้านครับ ทั้งนี้ในแต่ละหลังนะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านในหน่วยตารางเมตรระบุไว้ด้วยนะครับ